แต่ว่าอยู่ไหนวะถ่ายรูปยัง
ถ่ายรูปอะไรวะ
ก็ต่อยได้
ไม่ต้องถ่ายจับติดคุกไปหมด
โอ้โหตีน
กูบอกเขาแล้วว่าให้ตรวจทะเบียนหน่อย 85883เนี่ย
83ไม่มีครับ
อ๋อสัตว์ ต้องห้ามเข้าประเทศ
อะไรวะ รถไฟฟ้าเหรอ
นกกรงหัวจุก
ยังอยู่เชียงของกูจะปีนเก็บมันก็ไม่กเก็บ
เฮ้ยมันต้องมาดักไว้คนนั้นก่อนดัก
ตกน้ำมาตกน้ำตอนเนี้ย ตกน้ำ
ในน้ำเลยอ่ะ
น่ากลัวขอไปเลยแขวนมันเอาไว้หลังโรงแรมมันจะมาเอง
ใช่เอาตัวดักไว้เลย